อาคารหลังใหม่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เมืองชายทะเลนี้ออกแบบดีนะครับสำหรับตัวอาคารนะครับ ถึงแล้วนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทางรถไฟไม่ต้องถามนะฮะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วนะครับ อันนี้อาคารหลังเก่านะครับ
ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกสถานีประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้โดยสารที่สองสถานีที่สถานีประจวบคีรีขันธ์กรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนและถูกต้องก่อนเดินจากขบวนรถ
สถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งโดยขบวนรถชานชาลาที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีคลองสิบสี่ปลายทางสถานีรังสิตค่ะ
ส่วนใหญ่ที่สถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารหรือว่ารถไฟทางคู่นะครับ ก็เสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อกี้ผ่านอาคารหลังใหม่ของประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ ออกแบบใหม่
ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีประจวบคีรีขันธ์จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ที่อยู่บนหัวหินและขบวนปลายทางสถานีกรุงเทพต่อไปค่ะ
สถานีประจวบนะครับ อยู่ติดชายทะเลนะครับ ห่างประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ นั่งได้
ฮัลโหล
เดี๋ยวดูบริเวณทางด้านใต้นะครับของสถานีประจวบนะครับว่า เสร็จสมบูรณ์ยังไงแล้วนะครับ เพราะว่าทางด้านเหนือเมื่อกี้นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวสถานีแล้วก็รางคู่นะครับ ก็สามารถ เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ เหลือตกแต่งอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นด้านใต้ของสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนใหญ่ทางคู่ก็จะเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่นะครับที่จอดรถนะครับ หรือว่าเป็นรั้ว กั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ นี่ทางด้านใต้ของสถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ